โกนผมกันเรียบร้อยหมดแล้ว นะ เดี๋ยวก็ได้สมาทานศีลกันเป็นพ่อนาค เหมือนกับที่อาจารย์บอกบวชแล้วบวชทั้งกายและใจ นะก็คือตั้งใจประพฤติปฏิบัติ อ้าว เตรียมตัวกราบ ขึ้นมาเลยขึ้นมาคอยเพื่อน กราบ ขึ้นมาคอยเพื่อน กราบ ขึ้นมาสิต้องให้บอก นะโมตัสสะพร้อมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมนังนิธิตัง
อามาพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อดินนาดานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อบรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
อาภามจาริยาเวร มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาดาเวรมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัจจปมาดัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ
สุราเมรยามัญญปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ
วิกาลโภยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจกีตวาดิตะ
นาจากีตาวาทิตา
วิสุกดัสนะ
วิสุกทัสนะ
มาลาคันธะ
มาลากันทะ
วิเลปนะ
วิเลปนะ
ธารณะ
ธารณะ
มันดนะ
มันดนะ
วิภูสนทานา
วิภูสนันทานา
เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะ
อุจจาสยนะ
มหาสยนา
มหาสยนา
เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิ
อิมานิ
อัฏฐสิกขาปดานิ
ปัญจสิกขาปทานิ
สมาธิยามิ
สัมมาทิยามิ
กราบ สามครั้งพร้อมๆกันกราบ กราบ ถ่ายภาพไว้ให้ดูตอนนี้มาวันแรกไม่พร้อมเพรียงกันเลย ขอเวลาแค่3 วันมาดูภาพใหม่นะแจ๋วเลยล่ะเดี๋ยวจะถ่ายภาพให้ทางบ้านดู วันเดียว2 วันแค่3 วันแค่นั้นนะจะเห็นเรียบร้อยหมดนะ เดี๋ยว ตอนนี้ขอศีลแล้วโดนผู้หญิงไม่ได้แล้วนะ พรหมจริยาห้ามโดนเพศตรงข้ามระวังด้วยกับแม่กับอะไร เดี๋ยวจะได้พาขึ้นไปที่พักให้พระพี่เลี้ยงพาไปที่พักแล้วก็ ดูพระพี่เลี้ยงท่านจะนัด อบรมสอนหนังสือให้เอซาหังพันเต ท่ากราบท่าอะไรทุกอย่างสอนให้หมด ก็คิดว่าคงจะได้กันทั้งหมดนั่นแหละนะก็วันที่11นะผู้ปกครองก็มาแต่เช้ามาทำบุญตักบาตร ถ้าใครอยากจะถามว่าจะ พิธียังไงเริ่มพิธีเที่ยงพอเที่ยงก็จะพาเวียนรอบโบสถ์3 รอบแล้วก็เข้าโบสถ์เลยนะ แต่ผู้ปกครองต้องมาแต่เช้ามาทำบุญตักบาตรกันซะก่อน ไปเด็กๆกราบอาจารย์พร้อมกันนะครับจะได้ไปที่พักกราบ ไปหาพี่เลี้ยงข้างหลังนะไปขึ้นไปข้างบนมา สำหรับทางบ้านใครจะมาก็มาได้เรื่อยๆนะยังทันอยู่ หรือว่าเมื่อเช้านี้มีมาถามกันหลายคนว่าลูกชายจะ เพิ่งจะสอบเสร็จวันที่8วันที่9ก็ได้เสร็จเมื่อไหร่ก็เอามาเมื่อนั้น มาแล้วก็โกนหัวใส่ชุดขาวเป็นนาค ท่องหนังสือได้แล้วก็วันไหนก็จะนัดเป็นรอบที่2ให้อีกแล้วก็จะบอกให้ผู้ปกครองได้รับทราบ ก็ขอยุติแค่นี้เจริญสุขทุกๆคน